สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการลุยแรงค์ EP 19 นะครับก็สำหรับคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆดูเกมรุกแบบดุๆนะครับเกมที่เล่นวันนี้นะก็คือยิงขาดเกิน 2 ลูกทุกแมตช์นะครับก็ไอแมตช์ที่แพ้เนี่ยก็คือเน็ต ping นะครับก็เลยโดนไปกระตุกกระตุกนะครับก็เลยแพ้ไป1แมตช์นะครับแต่ว่าเพื่อนๆดูเกมรุกเกมนี้นะก็คือเอาเรื่องนะครับเกมรับก็ดีด้วยนะครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยฮะ เติมง่ายแค่ปลายนิ้วกับ CookieLand Shop ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาพิเศษถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 2 ช่องทางติดต่อ Description ใต้คลิป มาที่เกมแรกครับ เป็นการไต่แรงค์ 903,000 นะครับ ขึ้นไปน่าจะ 905,000 เลยประมาณนะครับ 903,000 ไป 905,000 160,000 เลยนะครับ ก็เจอกับ ผมมาในแผน 4-2-2-2 นะครับ เจอกับ 4-2-4 นะครับ โอ้เกมรุกอย่างเดียวเลยนะครับ มาดูกันว่า เกมรุกเขาจะแน่สักแค่ไหนนะครับ เจอผมแล้วผมจะแน่หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ก็โดนครับไปนะครับกระชากขึ้นไปที่ปีกโดนตัดบอลไม่ได้ โอ้กำลังโมโมเลยโดนเลยมา ชิปข้ามมาที่ดีอาร์สนะครับหลุยดีอาร์สโยนเข้ามาปัดเต็มข้อยิงไม่ได้นะครับ ติดบล็อก มาวะสวนกลับมาที่ชิโนล่าครับชิโนล่าได้บอลอยู่ชิโนล่าจ่ายที่ว่าง มาที่คาร์ลสเคเลียครับคาร์ลสเคเลียโยกไปทีนึงลูกนี้สับพลาดนะ ยังหันหน้าไม่ดีแล้วสับนะครับ โดนตัดบอลไม่ได้ มาที่เมสซี่ เมสซี่เข้าในมาแทงยาวๆมาตัดบอลไม่ได้ครับ มาที่เฟอร์ดินานด์กุลิต วอลเกอร์โยนครับสับขึ้นไปก่อน หาพื้นที่ก่อนจ่ายกลับมาที่วาเชเลีย อานายโดนตัดบอลมัวแต่มองครับ เมื่อกี้ตาผมมองเพื่อนนะ เลยไม่เห็น เอามาโยนครับนะครับ สับมาทางนี้ แทงบอลไม่ได้ ตัดบอลไม่ได้ เอาตัดได้อีก เอาวิ่งไม่เอาบอลอีกไม่เอาบอลอีกนะครับ มาที่ดีอาร์ตโดนตัดดีอาร์ตหลังยังแน่นอยู่นะครับ ยังเบียดดีอยู่แต่ดูดีอาร์ตบอกเลยว่าจี๊ดจัดๆนะครับดูดีอาร์ตเนี่ยอานายสวนกลับมาที่อานายครับคาร์ลสเคเลียชิปลูกนี้อานายวิ่งขึ้นไปสวยๆครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ1-0นะครับโอ้โหลูกนี้สวยงามสวยงาม ชอบนะบอลชิปข้ามหัวแบบหลุดๆสวยๆนะ คือตอนผมเล่น Winning 3อ่ะมันลูก one two มันเป็น meta นะ สมัยนั้นยังไม่มีคำว่า meta นะครับ ก็เป็นลูก one two ก็เล่นกันสนุกสนุกนะครับ โคตรสวยนะ ชิปข้ามหัวไป เอาหลังตัดบอลไม่ได้ครับเตะทิ้งไว้ก่อน ยังได้อยู่ที่เตโอ วิเอร่าแทงมาที่อานายโดนตัดบอลไม่ได้ครับ เทรนอาโนว่าง หมดเวลาครึ่งแรกโอ้โห เกมสนุกสนุกมันจะผ่านไปไวเสมอนะครับ ก็นั่นแหละใช้ลูกวันทูครับผมก็เลยชอบวันทูแบบชิปข้ามหัวมาแต่ไหนแต่ไรแหละมันสวยดีหลุดคือหลุดเลยครับ ถ้าไม่หลุดก็ล้ำหน้าแค่นั้นเองถ้าติดก็โดนสวนแค่นั้นเองแต่ชอบใช้ มาที่โรดี้ ยอนครับอยู่ตรงกลางครับ ตูเล่เติมขึ้นมาสูงเลยนะตูเล่ จ่ายมาที่คูคูเรย่า ยังจ่ายบอลอยู่หน้ากรอบนะครับยังเข้าไม่ได้นะครับเมสซี่วนกลับ เมสซี่เอายังไงเมสซี่โดนแตะบอลไว้ได้ครับ ตัดบอลไม่ได้ที่ชิโนล่าครับ เอาไปแทงบอลกันแบบนี้ ใกล้เกินไปนะไม่ควรจ่ายบอลใกล้ขนาดนี้นะครับ จ่ายบอลใกล้ๆนี่อันตรายมากนะครับห้ามนะ สวนกลับมาครับอานายได้บอล ชิโนล่าโยนมาลูกนี้ครับ สวยๆอ้าวคูคูเรย่ามาคูคูเรย่ามงว่าวนะครับ มาตรงกลาง ชิปมาตรงนี้มงลูกสวยครับโอ้โหอานายจริงๆจะจ่ายเลียดแบบอัดเลียดนะครับแต่ว่ามือมันน่าจะไปโดนปุ่มโยนนะครับ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ 2-0 ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกมรุกผมดีหรือเกมรับเขาหลวมนะครับ ก็เพื่อนๆลองใช้วิจารณญาณนะลองดูแล้วกัน ดึงก่อนดึงจังหวะก่อนนาทีที่70แล้วดึงก่อนดึงก่อน วางไปครับ เวลามาที่เตโอ ชิโนล่า อานายสับลูกนี้ จ่ายบอลกลับมาคาร์ลอสเคเลียสับ เข้ากรอบแล้วก็กดลูกนี้ครับ โดนยิงแบบแซะๆ3-0นี่ลูกบัคที่ผมเคยสอนไปนะ ลูกมุมนี้เลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับโอกาสเข้าสูงมาก 90% หักข้อดีๆนะครับ มาทีที่82โดนบุก บอลอยู่ที่โรดี้แทงมาตรงนี้โอ้โห หลวมไปหน่อยห่างไปด้วยนะครับลูกนี้ ถอยหลังเยอะไปนะครับโมเดโม นาทีที่85น่าจะเซฟผลแล้วนะครับลูกนี้ โดนตัดบอลไม่ได้อานายจ่ายอะไรเนี่ยโอ้โห ดี90โดนสวนมาครับ ไม่ทันแล้วเรียบร้อยครับจบไปด้วยสกอร์3-1เดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมก็ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ของผมนะจ่ายเขายิง3เข้ากรอบ3เป็นประตู3นะครับคมๆเลยนะครับของเขายิง2เข้ากรอบ2เป็นประตู1ของบอลก็ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การส่งแม่นยำเนี่ยผมเกือบ90นะครับ มาต่อเกมที่2เลยครับ ตอนนี้ค่อยๆขยับขึ้นมานะแรงนะ เจอแรงใกล้กันนะครับเขามากกว่าเล็กน้อยนะครับก็ถ้าชนะผมจะได้ประมาณหมื่น มา 4-2-2-2 เจอกับ 4-1-2-1-2 แนโร่นะครับมา โอ้โหตัว สายตอกกับสายสับนะครับ คันโตน่าสายตอก โยนครับสายสับ เริ่มเกมครับผมสีขาวนะครับเขาสีน้ำเงินนะครับ ชีโนล่าเตโอ ลูกนี้ครับเห็นช่องแล้วก็จ่ายแล้วสับเลยครับชีโนล่า ทำอะไรชิโนล่าโอ้โห ชิโนล่ามัวแต่สับสน คือไม่คิดว่ามันจะหลุดขนาดนี้นะครับก็เลยสับสนว่าจะทำอะไรต่อมาลูกนี้เตะสั้นเห็นไหมเตะมุมสั้นโยกมาแล้วก็ปั่นลูกนี้ติดอีก ชิโนล่าไม่ได้บอลเอาแล้วครับเขาได้สวนมาแล้ว1-4โดนแซะบอลไว้ให้ครับเรียบร้อยโหเวียร่านี่มัน เป็น CDM โน1ของแท้นะครับนี่ขนาดล่าง99นะ แต่ผมกำลัง เตรียมตังค์นะครับเพื่อไปซื้อล่าง101นะครับแต่แพงเหลือเกิน
Can the owner of the blue vehicle, registration
วิเอล่าเป็นไงเห็นไหมเห็นวิล่าไหม ยิงอัดเข้าไปไม่ได้เรื่องนะครับเท้าซ้าย โดนสวนกลับมา2-4เอายังไง โยฮันครับยังไงต่อครับแทงมาที่คันโตน่าสับทำไมไม่ต่อนะสับแล้วก็ปั่นลูกนี้ ดอนนารุมา เซฟจัดๆว่ะ ครับดูลูกเตะมุมลูกนี้ดี โยนมา โขกเรียบร้อยโอ้โห เฉียวเสาไปนิดเดียว เสียวเลยนะครับ ดีนะไม่โดนนำก่อนโยนครับ ผลิตควิชาโยกหลอกนิดนึงนะครับมาที่อานายวิล่า ชิโนล่าสับหนีเลยครับหนีเลยครับหนีครับหนีครับโยนลูกนี้ โขกเต็มเต็มด้วยควิชา
Leeds United goal, number 77.
เนี่ยครับปีกสองข้างมันต้องเร็วแล้วก็แข็งด้วยนะ แล้วสับต้องไปเลยนะจริงๆชิโนล่าเนี่ยมันสายต่อนะครับแต่มันได้สับด้วยนะครับโคตรไว แต่ปีกขวาผมเป็นโยนครับมันจะต่อไม่ค่อยไกลเท่าไหร่แต่ว่า ลูกสับจะไวมากนะครับมาโดนกลับมาที่หน้ากรอบ ยิงลูกนี้เซฟไว้ได้ด้วยดอนนารุม่าครับเบาไป โต้เกมไวครับ ตุลิตมาที่ควิชาแทงที่อานายสับแล้วครับไปแล้ว ทะลุแล้วลูกนี้โอ้โหเบียดเบียดเบียดไม่ได้
Referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
คันนาวา โร่แม่งแข็ง ว่ะ คันนาวาโร่ตึงนะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวคันนาวาโร่คือลูกกลางอากาศนะครับแต่ว่าลูกภาคพื้นนี่ยกเลยครับยกให้เลย คันนาวาโร่
Now, please remind you that racism will not be tolerated in football, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
จบครึ่งแรก ครับ 1-0 มาครึ่งหลังเขาได้ เริ่มก่อนนะครับ เคาะกันอยู่ที่กลางสนามโดนตัดบอลไม่ได้ครับชิโนล่าแทงมาที่คาวัตอานายโยกไปทางนู้น ยังไง ยังได้ทุ่มนะครับ เอาเปลี่ยนคนทุ่มมาเตโอทุ่ม ชิโนล่าสับลูกนี้แล้วก็บอลติดโอ้โหอานายวิ่งสะกิดเพื่อนเพื่ออะไร จังหวะเมื่อกี้คือยังไงก็โดนนะครับลูกนี้เอาไม่อยู่ เกือบเอาไม่อยู่ โอ้โหใจกลับมาเสียวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตั้งหลักกันใหม่ก่อนตั้งหลักก่อนโอเค เวลาเตโอ โอ้ไม่ไหวเซตบอลกันใหม่ ตั้งสติก่อน นำหนึ่งลูกไม่ปลอดภัยนะครับ ชิโนล่าโดนดึงมาที่เตโอเตโอดึงกลับ เวียร่า อานาย ชิโนล่า หลุดแล้วครับลูกนี้โยนไหม ปาดเข้ามากุลิตเต็มข้อครับ ครอสเข้ามาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
United goal.
2-0 นาทีที่69ครับได้เปรียบอย่างมากนะครับลูกนี้ตัดได้อีก มาแล้วครับคาวิชา ดึงกลับก่อนหาจังหวะแทงมาที่นาย ต่อโยนครับโยนครับยังไงดียิงลูกนี้มันมาแต่งตัวไม่ดี โหแต่งไม่เข้าซ้ายนะไปเข้าขวาเลยยิงแบบนี้ก็ไม่ได้อ้าวได้ลูกโทษ จังหวะนี้ชิโนล่าสร้างจุดโทษเรียบร้อยครับอานายไม่มีพลาด
And a goal for Leeds United.
ก็ 3-0 ครับเกมนี้น่าจะ เก็บผลสกอร์ได้แน่นอนนะครับมาดูว่าจะคลีนชีทหรือเปล่า ตัดได้อีกแล้วครับ เขาน่าจะโยนแล้วนะดูทรงแล้ว จ่ายบอลแบบนี้นะ โยนแต่ไม่ออกก็ยังดีนะครับยังเล่นต่อนะอย่าออกเลย อานายโยกไม่ได้อานายได้บอลอยู่ วิรา ดึงกลับโยนครับโยนครับลูกนี้ปั่นโค้งๆโอ้โหเซฟไว้ได้ มาลูกเตะมุมลูกนี้ได้ไม่ได้ โยนมาอานายหม่งไม่ได้ครับ เอา
The fourth official has indicated there will be a minimum
ไปไวกับบอลโยน ครับ จะ power shot ใช่หน่อย
3 minutes of added time.
ลูกนี้คันโตน่าต่อมาซะก่อนแล้วนะครับ มา ประคองไว้ก่อนพยายามประคองยังไงดีแล้วก็หมดเวลาครับโอ้โห3-0 เกมลุกดุๆนะ
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a 15-minute delay.
มาดูสถิติหลังเกมกันนะครับ
Will have access.
ก็ผมยิง8เลยนะเข้ากรอบ8เลยนะครับได้ประตู3เขายิง3เข้ากรอบ2เป็นประตู0นะครับครองบอลเหนือกว่าประมาณ 20% เลยนะ ก็ความแม่นยำถือว่าเข้าเป้ามาตรฐานครับ 93% มาชมเกมที่3กันครับ เกมเมื่อกี้โดนเน็ตเล่นงานไปนะ เจอแรงต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ มาด้วยแผนเดิม 4-2-2-2 เจอกับ 4-2-3-1 แนโร เอาละสนุกแน่ๆนะครับเจอแผนนี้หลังอย่างแน่นนะครับ CDM 2 ตัว มา ได้ก่อนที่คาวิชาครับ กุลิต เวราจ่ายติดนะครับโอ้โหเมื่อกี้น่าจะจ่ายเตโอก่อนนะ ริเคลเม่จ่ายติดเพื่อนเอาริเคลเม่มา โรดี้ อานาย แฟนบาเทนตอกผิดฝั่งนะครับ ตอกแต่ยังได้อยู่สับลูกนี้ บล็อกไว้ได้ครับ ซาลิบาแม่งแน่นอนว่ะ เสียดายนะครับไม่มีพลังแฝงถ้ามีสักอย่างมีมงหรือมี tackle นะผมว่าจะเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับซาลิบา สูงใหญ่วิ่งเร็วขายาวมงดีด้วยนะ ถ้ามีพลังพิเศษสักอย่างสองอย่างถือว่าจะเก่งมากนะครับมา ยนครับ อานายแทงมาที่ยนครับ ครับ มาที่กุลิตยังได้อยู่ครับกุลิตตัดมาที่อานาย แทงวิล่าแทงมาทางนี้ วิล่ามันเข้าซ้ายนะ เสียดาย โอ้โหดักไว้ได้ที่เตโอสวนกลับครับ อานายโดนแทงอีก โอ้ยชิงกันตรงกลางนะแมตช์นี้30 นาทียังไม่ได้นะครับฮัวโรมันริเคลเม่ไปแล้วครับ ล็อกกลับอาณาแทงมาที่ฟันบัตเทน crossover ยิงทะแยง อย่างสวยว่ายิงแรงจริงแบนบัตเทนนี่แม่งยิง คือถ้าเป็นกองหน้าที่3 ดาวนะครับแต่ว่ายิงแรงมากนะครับ เมเน่นี่เก่งๆเลยนะ ถ้าเล่น head to head ต้องเป็นสายตอกนะครับ ลูกนี้ก็ยังไม่ได้บอล โดนนำไปก่อนอีกแล้วครับตัดบอลได้ที่เวล่า ส่วนครับควิชาดึงกลับทีนึงสับไปทางนี้แล้วก็เข้ากรอบก็ปั่นเลยครับเรียบร้อยควิชาคาลัสเคเลีย สำหรับควิชานะครับข้อเสียอย่างเดียวก็คือพลังงานน้อยครับ อย่างอื่นดีหมดเลยครับ สองเท้าความสูงได้ความแข็งแรง ยิงแรงนะครับ ยิงแรงกว่าชิโนล่านะครับ สำหรับเพื่อนที่เอาชิโนล่าเล่นหน้านะดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าผมแนะนำเป็นควิชาน่าจะดีกว่าเพราะว่ายิงแรงกว่า นะครับ สับพุ่งเหมือนกันตอกพุ่งได้อยู่นะครับ มาครึ่งหลัง อานายมาที่ลิเคลเม่ครับลิไม่แทงมาติดครับ กุลิตยืนดักบอล ครับวิชาโยกแล้วก็สับไปแล้วครับเรียบร้อยเห็นไหมวิ่งไวไหมปื๊ดปื๊ดยิง ติดนะโห ลูกนี้มัวแต่มองประตูไม่ได้มองเพื่อนนะถ้ามองเพื่อนก็จ่ายไปก็จบนะครับ ชิโนล่าเข้าลงนี้มุมนี้ล็อกก็ปั่นเลยครับเรียบร้อยครับโค้งๆสวยๆ
And a goal for Leeds United.
ชิโนล่าจะปั่นโค้งดีแต่ยิงไม่แรงนะครับต่อให้ power shot ก็ไม่แรงนะชิโนล่าแต่ว่ายืนตำแหน่งการหาช่องอะไรเนี่ยดีมากนะครับชิโนล่า98รอร่างใหม่มาเลยนะ ตลาดแดงแน่นอน เก็บไว้เป็นสำรองครับชิโนล่าตัวนี้ได้อยู่ เพราะว่าราคาก็เป็นมิตร โดนตัดไปที่คามาโล แทงมาตรงนี้ แฟนมาเทนตอกติดครับยังได้อยู่แฟนมาเทนแข็งแรงต่ออีกทีนึงสับ ยังได้อยู่ มันกระแทกไม่ไปนะแฟนมาเทนดูมันโยกเลย ตัวใหญ่แต่คล่องอยู่นะ เซฟไว้ได้ที่ดอนนารุมาครับ เกมนี้แม่งเดือดว่ะ 2-1 นี่ไม่ปลอดภัยนะครับโยนมาลูกนี้ โขกทิ้งไม่ได้มาแล้วลูกนี้ เฟอร์ดินานด์ได้บอลอยู่เฟอร์ดินานด์แทงมาที่อานายเรียบร้อยครับสับแล้วครับ ไปนับสกอร์ที่ก้นตะข่ายได้เลยครับลูกนี้ ทำอะไรไม่ถูกนะไม่คิดว่ามันจะประตูบอกไวนะไม่ได้มองประตูนะ ดูว่ากองหลังมันจะมาหรือเปล่านะคือสายตา ก็เลยไม่ได้ใช้ skill ล็อกหลบเอานะครับ สำหรับงานนี้ก็ ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดมาตอนจบเกมเลยนะครับ ก็ช่วงที่เขาออกไปผมก็เล่นธรรมดาธรรมดาไปก็ไปยิงได้ลูกหนึ่งนะครับก็เป็นเพิ่มมาอีก1ประตูนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับว่าเหตุใดจึงชนะครับก็ของผมยิง5เข้ากรอบ5เป็นประตู4นะครับ ของเขายิง3เข้ากรอบ3เป็นประตู1นะครับ การครองบอลผมเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนความแม่นยำในการส่งก็ถือว่าได้มาตรฐานเหตุผลที่ชนะอย่างเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือส่งแม่นครับ อันนี้ง่ายๆส่งแม่นเกมรุกถือว่าโอเคครับ มาดูกันที่เกมที่4เกมสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็เจอแรงเหนือกว่านะครับประมาณ10,000ถ้าผมชนะผมก็ได้หมื่นอัพนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้หมื่นหรือเปล่าหรือจะเสียหมื่นนะครับ เจอ 4-2-2-2 เหมือนกันนะครับ เอาเรื่องนะ มาชมเกมแรกกันครับผมสีขาวนะครับ คู่ต่อสู้สีดำ อันเดียปีโลแอชลีย์โค ผลิต โอ้ใจบอลดีนะครับชิโนล่าได้อยู่ เอ็มบัปเป้แห่งบอลกลาง โอ้ก็ไทยบอลดีนะ หาช่องนะครับแทงไปเรื่อยๆครับหาช่อง ใจติดถ้าไม่ติดผมโดนนะเมื่อกี้ สวนกลับมาที่คาร์ลัสเคเลีย โยกทางนี้โยกทางนู้นไปแล้วครับคาร์ลัสเคเลียไปแล้ว ยิงไหมเรียบร้อยครับ cross over ลูกมุมบักนะครับ 1-0นะขึ้นนำไปแล้วครับ เปิดเลิกได้ดีนะนำก่อน อันเดรียปิโลเอ็มบัปเป้ แอชลีโค ตัดบอลได้ที่กุลิตครับ งั้นผมยืนดักบอลนะครับตัวที่ผมเล่นก็คือตัวที่ผมบังคับอยู่ก็คือตัวที่มีชื่อนะครับ ในระหว่างที่เป็นเกมรับนะเพื่อนๆดูได้นะครับ นาย คาวัตเคเลีย โยนครับสับหนีไปโยนไหม ต้องโยนสิครับลูกนี้ปัดได้ครับ นายหม่งกลับมายังได้อยู่ที่วิเอรา หาช่อง วิเอราจี้เข้าไป วิเอราจ่ายเข้ามาตรงนี้ฮานาย วิเอรา ฮานาย ยิงอย่างนี้โอ้โหติด จังหวะมันไม่ได้แล้วครับมันก็เลย โดนไปครับบอลมันเริ่มหนืด สวนกลับมาที่เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้สับหนีไหม ทำไมเอ็มบัปเป้ต่อวะ ต่อไม่ค่อยไปนะเอ็มบัปเป้ ตัดบอลไม่ได้ที่เตโอครับสวนกลับมาเลย อานายดึงบอล แทงไปที่คาร์ลอสเคเลียสับหนีไปเลย ปาดลูกนี้ บินมาแต่ไกลนะครับสอดมาจากแผงข้างหลังนะครับ มาลูกเตะมุมหม่งไม่ได้เก็บบอลไม่ได้อยู่หน้ากรอบเฟอร์ดินานด์ คาวาสเคเลีย เดินครับ ปาดมาที่อานายสับไปลูกนี้หมดเวลาครึ่งแรกครับ1-0โอ้โห เดือดนะเกมนี้แข็งนะเขาถ่ายบอลดีนะครับ
In any form.
ต้องพยายามดักบอลนะครับแล้วก็อย่าประกบห่างเกินไป
May face prosecution.
ห่างเกินไปจะโดนใช้ skill โยฮันครับ เตลวอลเกอร์ เวียร่า หานาย ชิปลูกนี้ครับ เอาอะไรเนี่ยเอาหลังพักบอลปาดมาตรงนี้ก็เสร็จสิครับโดนเลย โดนสวนแล้วครับ2-4สกิดไว้ได้นะครับซาลิบามันขายาวจริงๆฮาวลัสเคเลีย เวียร่า ชิปมาลูกนี้โอ้โหหลุดมาได้ไงจิโนล่า เรียบร้อยครับซ้ำไปด้วยโยฮันครับนะครับโอ้โห ลูกนี้แม่งงามว่ะ ข้ามหัวเลยเป็นลูกที่ผมชอบมากนะครับ ชอบส่วนตัวนะการเล่นแบบนี้นะ เพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเราเพื่อนเรามีตัวไหนมันทำท่าวิ่งแบบสับเลยนะ เรากะจังหวะ กดสีเหลืองนะครับสีเหลืองสีส้มเนี่ย ขึ้นบนนะมันจะชิปข้ามมาเลยครับอย่างนี้เลย นี่แหละ อย่างนี้เลยครับแล้วก็ปาดเข้าไปง่ายๆครับตรงนี้ เรียบร้อยครับโอ้ย 3-0 แล้วก็ไหลออกไปเลยครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอตัดภาพมาที่ตอนจบเลยนะ3-0นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติหลังเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เขาไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับผมยิง6เข้ากรอบ5เป็นประตู3โอกาสครองบอลผมน้อยกว่าด้วยนะ ความแม่นยำก็88ไม่เข้า90นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการลงแรง4เกมรัวๆนะครับเกมรุกนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากให้ดูการเข้าทำจังหวะการสร้างเกมรุกแล้วก็การถ่ายบอลหาช่องนะครับก็ดูดีๆนะครับแล้วก็การสวนกลับนะ ก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้กดเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับช่วงท้ายเดี๋ยวผมทำไฮไลท์การยิงประตูสวยๆไว้ให้ดูนะครับแล้วเจอกัน